せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
ครับพวกผมเฮดมังงะทีวีกันแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับมังงะใหม่เรื่อง เทพผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ และถ้าพูดเร็วไปบ้างก็ขอให้ฟังให้ทันด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วไปดูกันเลย Let's go นี่เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้ถูกทอดทิ้ง ผู้ที่ไม่มีโชคชะตาที่จะเดินบนเส้นทางของผู้ฝึกตน หลังจากที่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแล้ว ลูกเต่าลึกลับจึงปรากฏขึ้นมาตรงหน้า และรับความสามารถลึกลับ ชีวิตของเด็กหนุ่ม จึงเริ่มเปลี่ยนไป ในอดีตมารดาแห่งทวยเทพได้สร้างจักรวาลและโลกที่รวบรวมวิญญาณไว้มากมาย ในโลกนี้สิ่งมีชีวิตแตกต่างกันหลายประเภท สิ่งมีชีวิตที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดก็คือเทพ ตามด้วยผู้ฝึกตนและคนธรรมดา เทพอาศัยอยู่ดินแดนเหนือเหล่ามนุษย์ พวกเขาที่สรรเสริญ แต่พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปเกี่ยวข้องทางโลกกับมนุษย์ ในโลกเบื้องล่างมนุษย์ได้สร้างนิกายขึ้นมาและปกป้องสามัญชน ในทวีปนั้นมีหลากหลายนิกาย มากกว่า 100 นิกาย นิกายเริ่มสร้างอาณาจักรของตนเองขึ้นมา และก็มักเกิดความขัดแย้งระหว่างนิกายน้อยใหญ่เสมอมาจนถึงทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งได้มีเทพกลุ่มหนึ่งประกาศตัวว่าเป็นเหล่าลูกหลานของมารดาแห่งทวยเทพ ในกลุ่มของพวกเขามีผู้ใช้เกราะทองคำและได้ใช้วิชาต้องห้ามเพื่อปกป้องกลุ่มของตน และทำการแยกตัวออกมาจากสิ่งมีชีวิตทั้ง3กลุ่ม เหล่าเทพตนอื่นๆเริ่มเกิดความไม่พอใจ จึงร่วมมือกันกำจัดพวกเขา ด้วยเหตุนี้เชื้อสายของพวกเขา จึงสูญสิ้นไปจากโลก แต่ตำนานใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว โอเคก็จบตอนที่0นะครับ ไปต่อตอนที่1กันเลย โอเคแล้วก็จะมาอยู่กับตอนที่1กันแล้วนะครับ ตอนที่1หุบเขาเซียนผา ลู่เสี่ยวยี่เกิดอะไรขึ้นอีกงั้นเหรอ ทำไมคนถึงเยอะเยี่ยงนี้ ดูเหมือนว่าจะมีคนกระโดดหน้าผาอีกแล้วงั้นเหรอ เฮ้มัวรอ อะไรอยู่ล่ะ เจ้าจะอยู่ตรงนั้นอีกทั้งวันเลยเหรอ ถ้าไม่กระโดดก็กลับบ้านไปซะ เบื่อแล้วเนี่ยรู้ไหม เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ได้ยินมาว่าครอบครัวของเขานั้นถูกโจรปล้นและโชคดีที่หนีรอดมาได้คนเดียว แต่ตอนนี้กลับคิดที่จะทิ้งไปอีก โอ้โง่โง่ เสียงนั้นเป็นไปไม่ได้ ลู่เซียวยี่ นายน้อยลู่ จะยินดีต้อนรับครับนายน้อยลู่ เฮ้หลบไปสิ นั่นนายน้อยลู่ นั่นเขาจะทำอะไรหรือ สงสัยว่าวันนี้เขาคงเกิดอารมณ์ดีอยากจะช่วยคนละมั้ง เจ้านั่นเป็นคนชั่วช้า ข้าสงสัยว่าเจ้านั่นคงทำความดีเพื่อล้างชื่อเสียงแย่ๆ กับสิ่งที่เขาทำไว้ในอดีต ข้าหลินเป่าผู้ที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน พ่อแม่ของข้า สูญเสียสมบัติของตระกูลเราเพียงเพื่อที่จะให้ข้าได้ถูกเลือกจากประตูสวรรค์ ระหว่างทาง ของพวกเราข้าไม่คิดเลยว่า พวกเราจะถูกปล้นและพ่อแม่ของข้าเต็มใจเสียสละชีวิตของเขา เพื่อที่จะให้ข้ามีชีวิตรอดต่อ เรื่องมันเศร้า ข้าไม่มีแม้แต่โอกาสที่ทำหลุมฝังศพ ให้สมเกียรติแก่พ่อของข้า และนี่ เป็นอีกครั้งที่ข้าถูกปล้นโดยกลุ่ม ในแคว้น นี้ ทำไมสวรรค์ ถึงทำให้ข้าต้องประสบพบเจอกับความลำบากเยี่ยงนี้ไม่เข้าใจเลยอ่ะ เฮ้ยเจ้าตรงนั้นน่ะ หลินเป่า อย่าพยายามเข้ามาห้ามข้า ข้าไม่เปลี่ยนใจหรอก ถ้าเจ้าเข้ามาใกล้อีกข้าจะโดดลงไปแน่พูดจริงแล้วเนี่ย จากนั้นพระเอกของเราก็ได้ ถีบหน้าของหลินเป่าไปนะครับ <laughs> ตลกว่ะ ฮะ เขาเพิ่งถีบเจ้านั้นลงไปหน้าผาเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย ไม่นะไม่นะฉันตกอยู่ในสถานการณ์ไหนเนี่ย เขาช่างน่าไม่อายทำไมเขามองข้าด้วยสายตารังเกียจเช่นนี้ เขามีปัญหากับข้างั้นเหรอเขาไม่สงสารข้าเลยเหรอ หลินเป่าผู้นี้จะตายแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย ทำไมต้องขายขี้หน้าแบบนี้ ก่อนข้าตายจริงๆงั้นเหรอ และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ควักอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋านะครับ ในเสื้อวะในเสื้อแหละ <laughs> โทษทีพอดีว่า มีคนเรียกครับ นี่มันเป็นโยโย่เนี่ยอะโยโย่มีขาเย็ดเข้ นั่นมันใยแมงมุมระดับสูงงั้นเหรอ มันมีความยาวถึง2 กิโลเมตร และยังนำไปแลกกับหินพลังได้สบายๆเลยด้วย โอ้ถ้าไม่เคยเห็นได้ยินมาก่อนเลยอะ ฮาตา แกรก ใยแมงมุมนั่น บางและแข็งแรงมาก เหมาะที่จะใช้งานร่วมกับลูกรอก สำหรับชาวภูเขาอย่างพวกเรา มันเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมมาก อุปกรณ์ของเล็กๆของลู่เสี่ยวยี่ มันไม่เหมาะกับเขาเลย ฮ่า เจ้าควรให้ฉันพูดให้จบก่อน ข้าว่าเจ้ากำลังลังเลอยู่ ก็เลยช่วยเจ้ายังไงล่ะ โดยการถีบลงไปน่ะ ถ้ายังอยากกระโดดอีกครั้ง ครั้งต่อไปก็พยายาม กระโดดด้วยตัวเองละกันนะ ข้าเรียนเป่าผู้ที่มีความทะเยอทะยาน ข้ากำลัง ได้เข้าร่วมในการคัดเลือกจากประตูสวรรค์ และจะกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ กว่ามนุษย์คนไหนๆที่เสียงเปลี่ยนบริษัท แต่ตอนที่ข้า ถูกกระทำอย่างกับของเล่น หยุดอยู่ตรงนั้นล่ะ เจ้าขยะชั้นต่ำ เจ้ากล้าถีบข้างั้นเหรอ เจ้าหนูนั่นไม่รู้ ว่าเขาเป็นใครในแคว้นนี้งั้นเหรอ เจ้ากล้าพูดกับนายน้อยลู่เช่นนี้เจ้ามีปัญหาอย่างแน่นอน ใครให้สิทธิ์เจ้ามาเทียบกับข้าฮะ น่าจะเจ็บนั่นแหละ <laughs> ไอ้ขยะไปข้าเดี๋ยวนี้นะ เจ้ามีความกล้าหาญดีนี่จำเอาไว้ เจ้าต้องเรียกข้าว่านายน้อยลู่ จากนี้ไปเจ้าคือลูกน้องของข้า โอเคก็จบตอนที่1ไปแล้วนะครับ ถ้าเสียงตัวละครเปลี่ยนไปก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่า ลืมเสียงอ่ะ <laughs> โทษทีบาย